สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำเผือกกวนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันแล้วก็มีความหนึบๆอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำเผือกค่ะ ไปปอกเปลือกออกให้หมดแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แม่เนยนะคะใช้เผือกทั้งหมดนะคะ 500 กรัมค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนึ่งให้สุกค่ะ พอเรานึ่งเผือกสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ เราก็จะบดเผือกในขณะที่เผือกยังร้อนอยู่นะคะ จะทำให้การบดนะคะ ง่ายขึ้นค่ะ เผือกก็จะละเอียดง่ายด้วยค่ะ พอเราบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ ใช้หัวกะทิ 250 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปเศษ 1/4 ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ แม่เนยนะคะก็จะใส่ผงมันม่วงลงไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับตัวเผือกกวนของเราค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นค่ะเราก็เปิดเตาได้เลยค่ะ กวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ กวนจนกว่านะคะ เผือกของเราจะเหนียว แล้วก็มีความไม่ติดกระทะเทฟลอนค่ะ พอเรากวนไปสักพักนะคะ เผือกที่เรากวนก็ข้นประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แบะแซลงไปค่ะ 80 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกวนต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะ จนกว่าเผือกของเรานะคะ ร่อนไม่ติดกระทะเทฟลอนค่ะ แล้วก็กวนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ พอเรากวนได้ที่แล้วนะคะ เผือกของเราก็จะร่อนไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ วิธีเทสง่ายๆนะคะ เราก็นำเผือกนะคะ ลองมาปั้นเป็นลูกกลมๆดูค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดมือออกมานะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้ นะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ร่อนแล้วก็ไม่ติดมือออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพักให้เย็นค่ะ พอเราพักจนเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็นำเผือกค่ะ มากดใส่พิมพ์แบบนี้ค่ะ หรือจะใส่เป็นถาดก็ได้นะคะ ใส่กันในขณะที่เผือกกวนของเรายังร้อนอยู่ค่ะ เกลี่ยให้เรียบ พอเย็นแล้วเราค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมไว้ทานได้ค่ะ เราก็กดเป็นพิมพ์แบบนี้นะคะ กดลงไปแบบนี้ได้เลย เราก็จะได้รูปนะคะ เป็นรูปท้อแบบนี้นะคะ ตามพิมพ์เลยค่ะ เราก็จะทำเหมือนที่ขายในตลาดนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถเก็บได้นะคะประมาณ 2 วันนะคะ โดยที่ไม่เสียค่ะ ที่อยู่ในห้องอุณหภูมิปกติค่ะ หรือจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เผือกกวนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันแล้วก็มีความหนึบเหนียวอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ สูตรนี้นะคะของเราจะไม่หวานมากค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ